เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่วิถีชีวิตชาวพุทธทุกท่าน วันนี้ขอนำเรื่องปลาทองปากเหม็น มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเป็นข้อคิดสะกิดใจ เพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ปลาทองปากเหม็น เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ คราวหนึ่ง พวกชาวประมงทอดแหทอดอวนในแม่น้ำอจิรวดี ได้จับปลาประหลาดได้ตัวหนึ่ง เป็นปลาตัวใหญ่ มีสีเกล็ดเป็นสีทองทั้งตัวยังไม่ตาย จึงช่วยกันยกใส่เรือนำไปถวายพระเจ้าปเสนทิโกศล เจ้าเมืองสาวัตถีพอพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นก็คิดว่าปลาตัวนี้ต้องมีเหตุที่น่าอัศจรรย์แน่นอน จึงให้คนพวกนั้นช่วยกันหามเรือไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อให้ทรงทราบพยากรณ์กรรมเก่าของปลาว่าเพราะเหตุไรสีเกล็ดจึงมีสีสวยเหมือนกับทองไปทั้งตัว ถ้าในปัจจุบันนี้คงไม่น่าแปลกอะไร เพราะมีผู้เพาะพันธุ์ขายกันมากมาย แต่ว่าเป็นปลาตัวเล็กเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าต้องการจะประกาศให้ประชาชนที่มาอยู่ในที่นั้นทราบเรื่องราวโดยละเอียด จึงตรัสถามปลานั้นว่า เธอเคยเป็นกัปปิละภิกษุไม่ใช่หรือ ปลาก็ตอบเป็นภาษามนุษย์ ยอมรับว่าเคยเป็นพระภิกษุชื่อกัปปิละในศาสนาของพระกัสสปะได้เล่าเรียนจนจบพระไตรปิฎก เป็นนักเทศน์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าแล้วเป็นเพราะเหตุไรจึงต้องมาเกิดเป็นปลาเล่า ปลากัปปิละทูลว่าหม่อมฉันบวชเป็นพระภิกษุ แม้จะเรียนจบพระไตรปิฎกแสดงธรรมได้ไพเราะ เป็นที่ชอบใจของชาวพุทธศาสนิกชนในสมัยนั้นก็จริงแต่หม่อมฉันหลงตัวลืมตัวหลงผิดคิดว่าตัวประเสริฐเลิศไม่มีใครสู้ได้ จึงมักแสดงธรรมนอกคำสอนของพระพุทธเจ้า แสดงธรรมตามที่ตนคิดและเข้าใจเอาเอง คือไม่รู้แล้วยังอวดฉลาดแม้จะมีพระภิกษุที่เคร่งครัดและรู้จริงตักเตือนก็ไม่ยอมเชื่อ และกลับขู่ตะคอกว่าเขาโง่เสียอีก ในที่สุดก็ไม่มีพระภิกษุรูปใดกล้าตักเตือนข้าพระองค์ ปล่อยไปตามยถากรรม ข้าพระองค์เมื่อถูกทอดทิ้งอย่างนั้นก็ได้ใจใหญ่ จึงนึกอยากจะเทศอะไรก็เทศไปอยากจะทำอะไรก็ทำไปเอาใจผู้ฟังเป็นใหญ่ เพราะได้ลาภสักการะมากดี เมื่อมรณภาพแล้วต้องไปตกนรกทนทุกข์ทรมานอยู่หนึ่งพุทธันดร คือจากสิ้นศาสนาพระพุทธกัสสปะจนถึงศาสนานี้ นี่ข้าพระองค์ก็เพิ่งพ้นจากนรกมาเกิดเป็นปลาตัวนี้แหละพระเจ้าค่ะ ตลอดเวลาที่ปลากัปปิละ พูดเป็นภาษามนุษย์เล่าเรื่องในอดีตของตนถวายพระพุทธเจ้า กลิ่นปากกลิ่นลมที่ออกมาจากปากของปลากัปปิละ ช่างเหม็นเน่าเหมือน กับกลิ่นส้วมแตก ฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วสถานที่บริเวณนั้น ทำให้ประชาชนแทบจะทนไม่ไหว แต่เพราะอยากจะรู้อยากจะฟังเรื่องที่แปลกประหลาด จึงจำต้องอยู่ทนเหม็นเอาหน่อย พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อไปว่า พระภิกษุชื่อว่าโสธนะพี่ชายของเธอไปเกิดในที่ไหนเล่า ปลากัปปิละตอบว่าท่านบรรลุอรหันต์นิพพานแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามต่อไปว่า แล้วนางตาปนามารดาของเธอ และนางสาธนีน้องสาวของเธอไปเกิดที่ไหน ปลากัปปิละทูลว่าเขาทั้งสองช่วยกันเป็นกำลัง ด่าว่าพระภิกษุแทนข้าพระองค์ตอนนี้ยังเกิดอยู่ในนรก เลยพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อไปว่าแล้วเธอล่ะจะไปที่ไหนต่อ ปลากัปปิละได้ฟังทูลว่าจะต้องกลับไปเกิดในนรกต่อพระเจ้าค่ะ คิดน้อยใจในวาสนาของตน ที่มีโอกาสเกิดพบพระพุทธเจ้าได้บวชเป็นพระภิกษุ ตั้งสองหมื่นปีเรียนจบพระไตรปิฎกเอาตัวไม่รอดตายแล้วยังต้องไปตกนรกมาบัดนี้ได้พบพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งในร่างของสัตว์เดรัจฉานก็ไม่สามารถจะเอาดีได้นึกน้อยใจสุดขีดจึงยกศีรษะของตนขึ้นแล้วฟาดลงกับพื้นเรือตายไปในนรกต่อไปยังความสลดหดหู่จิตใจแก่ประชาชนในที่นั้นเป็นอย่างมาก พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลถามว่าเหตุไรปลาตัวนี้จึงมีสี เกล็ดเป็นทองสวยงามเหมือนกับทองคำและเพราะเหตุไร ปลาตัวนี้จึงมีกลิ่นปากเหม็นร้ายกาจมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่มีสีเกล็ดเป็นทองเพราะอานิสงส์ที่บวชและเรียนจบพระไตรปิฎก ทรงพระศาสนาไว้ ได้แต่มีกลิ่นปากเหมือนเหม็นมากนั้นเป็นเพราะได้ดุด่าขู่ตะคอกพระภิกษุที่ตักเตือนตนด้วยความหวังดี หาว่าเขาเป็นคนโง่เง่าและใช้คำหยาบในการพูดจากับพระภิกษุที่มีศีลอีกมากมายกลิ่นปากของเธอจึงเหม็นมาก ประชาชนรวมทั้งพุทธบริษัทได้ฟังแล้วก็สลดจิต คิดในใจว่าแม้รูปร่างจะสวยงามอย่างไรแต่ถ้าขาดความดีก็หมดราคาตรงกันข้ามแม้รูปร่างหน้าตาจะไม่ดีแต่มีคุณสมบัติดี ก็ยังเป็นที่นิยมยกย่องของคนดีได้เหมือนกันเรื่องนี้คงจะมีข้อให้คิดบ้างว่า ผู้มีความรู้ดีแต่หลงผิดคิดผิด ทำผิด ก็เป็นพิษแก่ตัวได้เหมือนกันด้วยอานิสงส์ของการฟังในธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างละพเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้ง สมาชิก YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร